สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง gt ทู วันนี้เราจะมารีวิว With Love Melon Box Set เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ นี่ก็คือพัสดุที่ได้รับมานะครับ เริ่มลงมือแกะกันเลยดีกว่า ค่อยๆเปิด ว้าว ชืบ เฮ้ย ได้การ์ดของใคร เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน มาดูข้างในกันก่อนเลยดีกว่าครับ เป็นลูกเมลอนหนึ่งลูกขนาดสุ่มนะครับ แล้วก็เป็น bubble ธรรมดา นี่ดูเลย ต่อไปมาลุ้นกันดีกว่าว่าการ์ดที่เขียนด้วยลายมือของ member เนี่ย จะเป็นของใครกัน หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ของนิชานั่นเอง เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ ขอให้เบฟมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง happy happy ยิ้มเยอะๆ ในทุกๆวันนะคะ ฝากเพลงเส้นทางของผู้ใหญ่ด้วยนะครับเบฟ รูปสุ่มก็ได้เป็นรูปของเคียร่านั่นเองจ้า เป็น โอชิของเรานั่นเอง ว้าว รูปสดใสมากๆ แต้มบุญดิฉันทำด้วยอะไรกันคะเนี่ย คือทุกคนเราแบบดีใจมากจริงๆนะ คือคนนี้เป็น member ที่เราชอบมากที่สุดด้วย แล้วก็คือหนึ่งในพันลูกเนี่ยนะ มันแบบแล้วเราจองทันอะเราดีใจมากๆ แล้วก็ ดีใจที่ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อะ จัด สินค้าแบบนี้มาให้พวกเราได้ซื้อกัน คือค่อนข้างครีเอทีฟ ดีใจจริงๆที่ซื้อทัน อยากให้ทุกคนสนับสนุน ซี จี เอ็ม กันเยอะๆนะครับ ปลูกด้วยหัวใจดูแลด้วยความใส่ใจ ปุ๋ยคือความห่วงใยอยากให้คุณรับไว้ดูแล จบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย